สวัสดีเพื่อนๆมาดูหมู่เขาบอกว่าหมู่บ้านที่สวยที่สุดในอิตาลี เขาเขียนไว้ข้างล่างนะ ประดับประดอยเต็มเลยเพื่อน สูงมากเลยขึ้นมาสูงมันทางโน้นภูเขา ถ่ายหมู่บ้านให้ดูข้างใน มันจะเป็นน่ารักน่ารักแบบนี้ มันจะเป็นปูนสมัยโบราณนะเพื่อนเนี่ย หินสมัยโบราณ Campagna.
Two as well. Yeah, another one in the garage.
Campagna che chi è cheอยู่
Vediamo.
Aspetta, un video. สวยมากเลยเพื่อนๆ Giù, amo, giù o sopra?
Sì, giù.
Giù dove? ฮะ
Non lo so. Invece di...
นี่ข้างในนะเพื่อนๆ โอ้รถพ่อใหญ่รถรุ่นเก่า มันก็เขียนอินตูตา ละ เปียเปียสาม นี่รถก็รุ่นนี้โบราณกันนะ ก๊อกน้ำโบราณเพื่อน โอ้ตรงนี้สวยอะ โอ้ตรงนี้สวยนี่ก๊อกน้ำโบราณ Amo no have for drink Bicchiere mo niente. เป็นซอกเป็นซอยเพื่อนๆหินตั้งแต่ยุคไหนไม่รู้นี่ ภูเขาสูงมากเพื่อนๆ มีผู้คนอาศัยอยู่เหมือนกันนะคะ คนอยู่เต็มนี่เลยจ้ะ บางบ้านก็ร้างไหม หมู่บ้านที่สวยที่สุดในอิตาลีเขาว่างั้น เขาเขียนไว้ตรงโน้นนะ อยู่บนภูเขาสูงมากเพื่อนๆ ตรงโน้นเพื่อน มีแต่หินเพื่อน หินกับบล็อกโบราณ นี่แหละ มาอยู่เมืองนอกก็ได้เห็นกับเขาบ้างอะไรแปลกๆนะ โอ้ ขึ้นเขาขับรถมาเป็นชั่วโมงเพื่อนกว่าจะถึง ข้างบน ก็ปลูกผักข้างบนก็มีเพื่อน Dove mola?
Dove vuoi tu?
จู ข้างล่างมันจะเห็นวิว เขาคือทำไมเขากล้ามาอยู่เนาะเราไม่กล้ามาอยู่หรอกมัน มันอยู่บนภูเขาสูงมากเลย กลัว แต่อิตาลีเป็นประเทศที่อยู่บนภูเขาเยอะนะ ปวดขาแล้วเพื่อนเลย ฮะ
Non hai visto?
ดูไป
Vedi, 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 vedi.
โอ้นั่นแหละเพื่อนนั่นนั่นนั่นเขาเล่นอันนั้นน่ะ
Vedi?
Che cosa? Come si chiama?
Pipo. Volo dell'angelo. Aspetta, mo.
พอก่อนเพื่อน
Metti qua.